หนองบัวเนาะ
ผมสวัสดีบ่าวสนละเพิด Official มาแล้วครับผม
ก็เลยอนุโมทนาสาธุครับที่นำทีเดียวสามครั้งเอาลงตามเสาตู้
FC แฟนคลับสาวน้อย FC แฟนคลับบ่าวสน สวัสดีครับผมวันที่งานยกเลิกวันที่ฝนตกครับพี่น้องดูเนาะบรรยากาศ
ขอรับเอาดอกไม้ธูปเทียนทอง จุด เป็นกล่าวคำบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
นี่ครับผม อยู่ที่วัดหนองพะวานะครับ พี่น้อง
รูปเหมือนหลวงปู่อินหลวงปู่แก้วหลวงปู่นาค
นี่ครับบรรยากาศ โอ้ยน้องพี่น้อง
นะ
ครับ
เราก็เดี๋ยวก็ จะให้จุดพระป่าลอยฟ้าสักคนละครั้งคนละใบ
ครับโอ้
นะ เป็นการเสริม บุญเสริม
นี่ครับสถานที่มันเละแล้วครับ พี่น้อง
บารมี
ก็เลยยกเลิกครับ
นะครับต่อไป
มัน
การประกอบบารมีด้วยการ
เละหมดเลยครับ แต่พื้นที่แข็งครับ
ป่าลอยฟ้า หรือเขาเรียกว่าพระป่าสายสวรรค์ นะครับ จุดธูปเทียนแล้วก็นั่งลงกล่าว
ฝนตก
ได้เลย
โอ้ยเนาะ
ครับก็ขออนุโมทนาสาธุนะ ลูกๆหลานๆที่อายุยังน้อย แต่ มีจิตใจใฝ่ใน
นี่ ลูกพี่ทำอะไรกินอ่ะ
พระพุทธศาสนา
ลูกพี่ทำอะไรกิน
ก็เลยมาทำบุญ
อ๋อ
กับทางวัดนะครับ เพราะว่างานบุญใหญ่ๆอย่างนี้
เนี่ย เละจุ๊บเป๊ะหมดเลยครับผม
ของวัดหนองพะวานั้นก็ จัดกันเพียงปีละหนึ่งครั้งนะครับ เป็นงานครบรอบของหลวงพ่อนาค เชิญครับท่านที่ ถือกระเป๋าผ้าป่ามาจากบ้าน
ฮะ ไปได้อยู่
เชิญเข้าแถว
เดี๋ยวเข้าไป
ตรงที่ตรงเข้าไปภายใน กุฏิหรือเข้าไป ภายในวัดเพื่อไปกล่าวคำถวายพระป่า นะครับ
บรรยากาศครับพี่น้องดู
ซึ่งทางวัดได้นำเอากระเป๋าไปฝากไว้แต่ละบ้าน ก็คงจะหลายร้อยบ้าน
ยามเย็นยามฝนตกไปปล่อย
เพื่อ เป็นการ โฆษณาประชาสัมพันธ์ถึงงานครบรอบ 15 ปีของหลวงพ่อนาคนะครับ
โอ้หลวงพ่อนาคครับ
ดังนั้นช่วงนี้
ดูครับพี่น้อง
เป็นช่วงที่ฝนฟ้า ก็คงจะหยุด หรือว่ายังมีบ้างแต่ก็เบาบาง นะครับท่านก็เข้ามาภายในวัด มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการ
ถูก
ติดพระป่าลอยฟ้า หรือว่าพระป่าสายสวรรค์ หรือท่านจะมาจับจองเป็นเจ้าของดอกไม้ธูปเทียนทอง นะครับก็เชิญ
นี่ครับดูสิครับพี่น้อง
เข้ามายัง บริเวณสถานลานบุญของวัดหนองพะวาแห่งนี้ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วง
อยู่คนละมุมละมุมครับพี่น้องรถบัสจอด
เย็นย่าง ค่ำลงนะครับ เพราะว่า พอย่างเข้าฤดูหนาว กลางคืน จะมากกว่ากลางวัน แต่นั้นพอ 18 นาฬิกานะครับ ท้องฟ้าก็มืดนะฮะ 18 นาฬิกา แต่ถ้าหากว่าเป็นหน้าร้อน กลางวันก็จะมากกว่ากลาง
โอ้เสียงาม นะพี่น้องฝนตกแรงบ่แรงนี่ครับ
เหมือนกันเรา เกิดอยู่ เรารู้เกิดอยู่ที่ภาคตะวันออก
เอ้ย
เราก็จะรับถึง3ฤดูก็คือฤดูร้อน
บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง
ฤดูฝน ฤดูหนาว3ฤดู
นี่
นะครับ
อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official นะครับ
ครับเชิญจ้ะเชิญจ้ะเชิญ
FC แฟนคลับสาวน้อย FC
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาก่อนจะไปใกล้จะกลับเชิญครับเชิญแวะเข้ามา
แฟนคลับ บอสโจ FC แฟนคลับ น้องอุ๋งอิงครับพี่น้อง แล้วก็ FC แฟนคลับของบ่าวสนนะครับฝากกดติดตามหน่อยนะครับพี่น้อง
ในบริเวณสถานลานบุญ ของวัดหนองพะวา
ตกทั้งวัน
ท่านได้ร่วม
นี่ครับ
ปิดทอง รูปเหมือนนะจากกรองเสียของดอกไม้ธูปเทียนทอง
พ่อนาคครับ
เพื่อนำไป จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยและก็นำทองไปปิดรูปเหมือน หลวงปู่อินหลวงปู่แก้วหลวงปู่นาค แล้วก็ปิดหลวงพ่อศิวลี นะครับ และ ท่านก็ไปใส่บาตรพระประจำวัน ท่านเกิดวันอาทิตย์ ก็ใส่ตรงกับวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธ
นี่พี่น้อง
พุธกลางคืนพุธกลางวัน นะครับ ครับ สวัสดีท่าน รุ่งโรจน์ เรืองภักดี
นี่ครับ
ผู้ที่ เป็น นักแสดงหนังตะลุง นะ
บรรยากาศ
ครับและก็ท่านยังมีจิตใจ ที่สร้าง หลวงปู่
นี่
เลอสี
นอนอยู่ในรถตู้คันนี้ครับ
บรมโกศ นาคเสโนมุนีไว้ที่วัดหนองพะวาอยู่ที่ใต้ต้นโพ วันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเดี๋ยวจะได้ ให้ท่านได้ ใช้ฝีปาก มี
พาไปดูครับพี่น้อง
วาทะในการเชื้อเชิญ
บรรยากาศเนาะ
ท่านสาธุชนคนใจบุญมาร่วม ติดพระป่าลอยฟ้า
โอ้
หรือว่าร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการ ปิดทอง ก็ดีถวายผ้า
มาจากไหนครับ
ถวายสังฆทานถวายผ้าไตร
อ๋อ
หรือว่าจะเติมน้ำมันตะเกียง หรือว่านำเงินใส่ลงในโลงศพเป็นการ
สาธุพี่น้อง
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับก็มีอยู่ หลายรายการด้วยกันนะครับ ครับช่วงนี้ นะฮะ
นะฮะ
หลายท่านก็คงกำลังทยอยเดินทางเข้ามายังบริเวณสถานลานบุญ ของวัดหนองพะวา ก็เชื้อเชิญนะฮะเชื้อเชิญเจริญศรัทธา ท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านนะครับ
มาร่วมกันทำบุญนะครับวันนี้ครับ
ครับเชิญครับ
ท่านที่เดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็ดี หรือท่านจะหลบฝนไว้ช่องไหนก็ดีนะผู้ใหญ่นะ
ครับครับ
ถ้าหาที่หลบไม่ได้
อ่าฮะ
เชิญนะครับ สถานการบุญแห่งนี้ต้อนรับท่านทุกคนทุกท่าน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้พระป่าลอยฟ้าของเรา มันคงลอยไม่ได้ถ้าหากขาดคนมีจิตศรัทธา
ใช่
นี่พี่น้อง
ผมก็เลยอยากจะเชื้อเชิญ บรรดาพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ใจบุญใจกุศล เข้ามา
อ่า ครับ
ถึง เงินทองเปียกไม่ต้องกลัว เรามีถุง ใส่สตางค์
บรรยากาศครับพี่น้องโด
รับรองว่า ถึงฟ้าอย่างแน่นอน
ครับ
ก็ขอให้เชิญบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ไม่ว่าท่านจะใส่เสื้อแดงเสื้อลายเสื้อเขียวเสื้อเหลือง หรือท่านจะใส่เสื้อสีอะไรก็สุดแท้แต่ ก็ขอเชิญนะท่านผู้ใหญ่เนาะ
ครับเดี๋ยวผม
รู้สึกว่ามีงานเข้าแล้วผู้ใหญ่กลองยาว
อนุญาต
นะฮะ เมื่อท่านคิดถึงผู้ใหญ่
นี่
นินวงสุวรรณเมื่อไหร่
ครับผมคลิปนี้เท่านี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ฝากกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน
ไม่ว่าท่านจะทำบุญทำกุศล
Official ด้วยนะครับสวัสดีสวีดัส
ถ้าขาดคน อาราธนา